ครับ ครับ หลังจากเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการผ่าตัดนะครับ เปลี่ยนทองแดงว่าไปนั่นมันวิชาแพทย์ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับเอาชัดๆหน่อย เปลี่ยนเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง วิธีการตัดนะครับ ครับ วิธีการตัดนะครับ แต่ก่อนผมก็ ใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับตัดทุกวันนี้ไม่ใช้นะครับ มันพัง วันไม่มีเวลาซ่อมเครื่องมือเลย ดีนะครับเช้าๆออกกำลังกายกับการตัดลวด ฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัดเอียงไปนิดนึง ใช้ได้นะครับอ่า อ่า แล้วนะครับสำหรับการตัด ตัดเสร็จนะครับ ตัดเสร็จ ตัดเสร็จก็จะเพิ่งเอาออกจากเบ้านะครับ ตัดเสร็จก็จะเพิ่งเอาออกจากเบ้านะครับอ่ะ หมุนอีกรอบ เห็นชัดๆ การแกะนะครับ เทคนิค บางอย่างนะครับก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ โอ้แน่นมากครับตัวนี้ อืม อ่า ข้อดีของการพันมอเตอร์นะครับก็ได้ขายทองครับขาย ทองทุกเดือนนะครับ ทองแดง ถ้าไม่ถนัดเราก็เปลี่ยนข้างนะครับ ข้างนี้ขึ้นไป ครับถ้าท่านใดมีตัวใหญ่ๆ นะครับปากกาก็ใช้ตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้แค่นี้ทุนน้อย ทุนน้อยเอาไว้หมุน กดอุดหนุน ด้วยเงินสด ฟังแต่เสียงหายใจนะครับแสดงว่า เงินเอาการ นะครับ บางท่านก็มีเครื่องมือในการถอดนะครับดีๆนะครับ ผมไม่มีอะไรมากมายครับใช้ แรงนี่แหละช่วย เห็นหลายๆท่านตัดนะครับกลัวโดนไมล่านะครับว่าอยากจะใช้ของเดิมไม่ต้องใช้ของเดิมนะครับใช้ของใหม่ทำง่ายกว่านะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ไว้แล้วก็นั่งสักหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับ เครื่องมือบ้านๆนะครับธรรมดาธรรมดาแหละ ลองไม่ใหญ่นะครับ ไม่น่าลวดแน่นนะครับ จะนับดูรอบนะครับ อันดับแรกเราก็มาแต่งเหล็กนะครับก็คือแต่งมุมนิดสักหน่อยนะครับ เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อ ให้ ลวดลงง่ายนะครับ ตัวนี้ร่อง ร่องสล็อตนะครับ ตัวนี้เรียกว่าร่องสล็อตนะครับอันที่ไม่เคยเรียน ร่องสล็อตนะครับอันนี้เรียกว่า stator นะครับ นี่แผ่นไมล่านะครับแผ่นไมล่าสำหรับรองกันชุดฉนวน โยกๆนะครับ พื้นไม่ดีนะครับยังไม่ได้เทพื้นใหม่ อ่ะ ไม่มีเงินก็บอกตรงๆนะ <laughs> อยากได้ห้องหรูๆนะครับเวลาถ่ายจะได้ดูออกมาดูดี ว่าไปแล้ว เอาแบบบ้านๆนี่นะครับ แต่ก่อน อันนี้ขัด แต่งมุมก่อนนะครับแต่งมุมร่อง เราทำมือนะครับอาจจะผิดพลาดได้อาจจะบาดลวดบาดอะไรแล้วก็แต่งมันสักนิดนึง เพื่อก่อนขัดนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะขัดสนิมกันสักหน่อยนะครับจะเสียงดังบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ขัดนะครับก็จะเป็นอ่ามือเจียนะครับแล้วก็ใบสลายนะครับ อ่า ขัดแล้วก็จะดูสะอาดขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้ก็เหลือไว้ไหมไม่ต้องขัดนะครับเนมเพจ อ่าอันนี้เสร็จแล้ว เราค่อยมาลองใบล่ากันนะครับในส่วนนี้ นะครับสำหรับการลองใบล่าก็คงจะเห็นได้นะครับหลายๆคลิปที่ผมทำนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะลองให้ดูตัวนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับก็คือการ อ่า อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับลวดเบอร์ไหนนะครับ ดูจากสายตาเบอร์สามห้านะน่าจะพอได้ จริงหรือไม่จริงนะครับเดี๋ยวเราลองมา สูตรกันนะครับ ในการวัดลวดนะครับ ครับการวัดลวดปกติก็ใช้ไมโครมิเตอร์นะครับวัดจะดีกว่าของผมยังไม่ได้สั่นซื้อครับกำลังเก็บเงินอยู่ สามห้าจริงหรือเปล่า หรือสามหก อ่าอันนี้ สามห้า สามสี่รวม สามหกก็เข้าได้ ถ้าเลยสามหกไปแล้วก็คาดเดาว่า น่าจะ อ่ะวัดเปรียบเทียบกับเบอร์สามห้านะครับเปรียบเทียบกันหน่อย จะใช้ความรู้สึกเท่ากันนะครับแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ความรู้สึก สำหรับ อ่า น่าจะ ตัวนี้เสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับเบอร์สามหกทำไมเข้าได้ง่ายจัง อันนี้เบอร์สามห้าพอดีเป๊ะ ผมว่าใส่เบอร์สามหกหลวมเฉยเลยน่าจะมีการ ตัวนี้น่าจะวัดเสียนะครับ กด ตัวนี้ ตัวนี้กดรันนะครับ นะสามห้าก็สามห้า เราจะใช้สามห้าแล้วกัน ข้างในก็เป็นเบอร์สามเจ็ด โดโลตัวนี้จะห่างๆนะครับ เดี๋ยวผมสงสัยต้องซื้อไมโคร มาใช้ละ หาตังค์ซะหน่อย หารับบริจาคของเก่าก็ไม่ค่อยมี อ่า อันนี้กด รันนะครับ สำหรับกดรันนะครับผมก็จะใช้ เทปดำนะครับมาร์คถ้าเห็นกองกองอยู่ที่ร้านก็แสดงว่านั่นเป็นกดรันนะครับ พยายามใช้ให้เหมือนกันนะครับ ขี้ลืม ด้านในเป็นกดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ท ครับกด กดสตาร์ทผมก็จะใช้กระดาษกาวนะครับ กดสตาร์ท ใช้กระดาษกาวแปะอ่า run run start อย่างนี้นะครับ ครับ แล้วแล้วเราจะจะไปนับกันนะครับวิธีการนับนะครับก็ง่ายๆนะครับ ดึงออกมานับทีละเส้นนะครับ นี่นะครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ อ่า หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ อ่าไม่ต้องไปคำนวณ แบบ มืออาชีพเขาหรอกครับเรามือ สมัครเล่นว่าไปนั่น อ่าสมัครเล่นอ่าวิศวไม่ได้จบวิศวะ เราก็ใช้หลักวิศวกะเอา ไม่ใช่ต้องเป็นวิศวกรนะอย่างนี้ครับสิบนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย นะครับ สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าค่าผิดพลาดไม่ในการนับแบบนี้น่าจะประมาณไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มที่ อ่า เมื่อได้ครบนะครับ เราเราก็มานับเป็น ร้อยนะครับแล้วค่อยบันทึกไว้นะครับคนที่ก็นับเหมือนกันนะครับ สำหรับการเขียนนะครับ เราก็จะ เขียนไว้อ่า กดลวด ลั่น เบอร์ สามห้า นวล รอบอ่าว่างไว้ก่อน S เบอร์ สามเจ็ดจำนวน รอบ โชคหนึ่งเบอร์สามเจ็ด จำนวน รอบ โชคสองเบอร์ สามเจ็ด จำนวน รอบ เอ่อ โชคหนึ่งก็จะจะรวมอยู่ด้วยกันนะครับจะรวมอยู่ด้วยกันโชคหนึ่งโชคสองรวมอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเราหาให้รอบรวมให้ได้ก่อนนะครับ รอบรวมของชุดสตาร์ท แล้วแล้วค่อยมาคำนวณเอานะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวนับเสร็จก่อนนะครับ อ่ะบอกคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับสมมติว่านับตัวนี้ได้ อ่าแปดร้อย ก็ จะ ซี หนึ่งก็สตาร์ทหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็สตาร์ทสองน่าจะประมาณร้อยยี่สิบ ที่เหลือก็จะเป็นขด ไอ้ไอ้ ซี สองร้อยยี่สิบที่เหลือก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ พูดง่ายก็ทั้งสามตัวนี้ต่อสูตรฮาตาลีต่ออนุกรมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นกฎสตาร์ท รวมได้นะครับ แต่น้อยอย่างน้อยที่สุดนะครับก็ต้อง สตาร์ทเบอร์สามก็จะใช้จำนวนรอบสตาร์ทตัวนี้นะครับเป็นหลักครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ